สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆกำลังอยู่กับ Channel lazybio ชีววิทยาสำหรับคนขี้เกียจอ่านหนังสือนะ อันนี้เราก็มาอยู่กันกับ ตอนที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับการติวสวนนะกับโปรเจกต์สวนวันละข้อ สอง ข้อนะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสลายกรดไขมันนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันหน่อยนะ ก่อนที่จะไปเฉลยโจทย์นะครับ ก็ขอโฆษณาสักเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้เนี่ยพี่ก็มีคอร์สชีวะแล้วก็เคมีนะครับ โดยที่ชีวะเนี่ยจะเน้นความเข้าใจนะ เคมีจะเน้นการอธิบายให้เห็นภาพนะครับ ใช้สูตรน้อยมากๆเลย ทั้งชีวะแล้วเคมีเนี่ยพี่รับรองว่าเรียนรู้เรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในรูปแบบของคอร์สที่สอนเนี่ยก็จะมีทั้งแบบสดกลุ่มเล็กนะครับ เป็นออนไลน์หรือ onsite นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบวิดีโอนะครับ ถ้าสนใจอยากเรียนด้วยกันเนี่ยก็สามารถทัก คิว อาร์ Code มาคุยรายละเอียดกันได้นะ ราคาไม่แรงนะครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับโฆษณานะ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ เป็นคอนเซปต์ที่เขาถามว่า เออเนี่ย หนึ่งกรัมของสารต่างๆเนี่ยทำไมถึงให้พลังงานแตกต่างกัน โดยเฉพาะลิปิดนะทำไมถึงให้พลังงานเนี่ยมากกว่าชาวบ้านเป็นพิเศษนะครับ จากความรู้เด็กประถมนะ ก็คือหนึ่งกรัมของ คาร์โบไฮเดรตจะให้พลังงานประมาณสี่แคลอรี่ และหนึ่งกรัมของลิปิดจะให้พลังงานเก้าแคลอรี่ ส่วนหนึ่งกรัมของโปรตีน จะให้พลังงานสี่ แคลอรี่เช่นกัน คำถามก็คือว่าเนี่ยทำไมลิปิดเนี่ยมันถึงให้พลังงานมากเป็นพิเศษในน้ำหนัก ที่เท่ากันกับสารอื่นนะครับ เราต้องมาเข้าใจหลักการนี้กันก่อนนะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่คาร์โบไฮเดรตกันก่อนนะ ตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเอาง่ายๆสุดเลยนะ มันใช้ กลูโคสเป็นแบบจำลองแล้วกันเนาะ กลูโคสเนี่ยคาร์บอนหกตัวนะ เมื่อผ่านกระบวนการไกลโคไลซิสเสร็จก็จะได้ ไพรูเวตใช่ไหมครับ สองโมเลกุล แต่เดี๋ยวไพรูเวตตัวเนี้ยจะเข้าไปในไมโตคอนเดรียภายใต้เงื่อนไขถ้ามีออกซิเจนนะ หนึ่งไพรูเวตจะให้หนึ่งอะเซทิลโคเอเพราะฉะนั้นสองไพรูเวตก็จะให้สอง อะเซทิลโคเอนไซม์ A อ่ะคาร์บอนสองตัวแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี คาร์บอนไดออกไซด์หลุดออกมา ดุลซะหน่อยก็จะกลายเป็นสอง และ มันก็จะเข้าไป ใน Krebs Cycle หนึ่ง อะเซทิลโคเอ ก็จะเข้าหนึ่งรอบ Krebs Cycle นะ รวมๆแล้วเนี่ยตัว Krebs Cycle นะจะปลดปล่อย สิบสอง เอ ที พี ต่อหนึ่ง Krebs นะครับ เอาแค่ตรงเนี้ย เอาแค่ตรงเนี้ยได้ประมาณ สิบสอง เอ ที พี ต่อหนึ่ง Krebs อ่านี่คือคาร์โบไฮเดรตนะ acetyl CoA หนึ่งตัวนะครับ ได้หนึ่ง Krebs เพราะฉะนั้นหนึ่งกลูโคสก็จะได้สอง acetyl CoA เพราะฉะนั้นก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสี่ เอ ที พี ต่อหนึ่ง Krebs อ่านี่คือกรณีของไขมันนะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้ ไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ย ถ้าเราย่อยเนาะ มันก็ได้เป็นกลีเซอรอลกับกรดไขมันใช่ไหม เราไม่ต้องดูกลีเซอรอลหรอก เราดูแค่กรดไขมันแค่ขาเดียวก็พอ เราดูแค่กรดไขมันขาเดียวก็พอนะครับ ว่าจะได้พลังงานมากมายมหาศาลขนาดไหน อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะ ไอ้กรดไขมันตัวนี้จะเข้าปฏิกิริยาที่ชื่อว่า beta oxidation ไอ้ปฏิกิริยาเบต้า beta oxidation เนี่ยเกิดขึ้นที่ peroxisome นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าไอ้ beta oxidation เนี่ยมันคืออะไร คือกรดไขมันเนี่ย มันใหญ่เกินกว่าที่จะเอามา เข้าปฏิกิริยาเข้าไปในไมโตคอนเดรีย เพราะฉะนั้นจะมีกระบวนการที่ชื่อว่า beta oxidation เนี่ยตัดกรดไขมันเป็นทีละ มันนับ ทีละสองนะครับ ก็คือตัวนี้คือตำแหน่งอัลฟาคือตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้คือตำแหน่งเบต้าตำแหน่งที่สอง มันนับหนึ่ง สองปุ๊บ แล้วก็เกิดปฏิกิริยาครั้งหนึ่งตัด อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า beta oxidation เอาใหม่เมื่อตัดปุ๊บตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้เป็นตำแหน่งอัลฟาตรงนี้เป็นตำแหน่งเบต้า หนึ่ง สอง แล้วก็ตัด เอาใหม่อัลฟาเบต้าหนึ่ง สองตัด อัลฟาเบต้าหนึ่ง สองตัด อัลฟาเบต้าหนึ่ง สองตัด ทุกๆการตัด beta oxidation เนี่ย โดย การตัดเองเนี่ยจะได้ออกมานะ เอ็น เอ ดี เอช หนึ่ง อัน และ เอฟ เอ ดี เอช ทู หนึ่ง อัน นี่ยังไม่รวมถึงสิ่งที่เราจะได้แต่ละคู่ตรงนี้นะครับ แต่ละคู่ตรงนี้ก็คืออะไร ก็คือ acetyl coenzyme A หนึ่ง โมเลกุล เพราะฉะนั้นตรงนี้จะตัดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หก acetyl CoA แค่ ความยาว fatty acid เนี่ย สิบสอง นะ แต่ส่วนใหญ่มันจะประมาณ สิบหก หรือมากกว่านั้นนะครับหนึ่ง acetyl CoA เนี่ย มันจะเข้ารอบ Krebs ได้หนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่หนึ่งรอบก็จะให้ สิบสอง เอ ที พี ยังไม่รวมถึงการตัดที่จะตรงนี้จะให้เอ่อ เอ็น เอ ดี เอช แล้วก็ เอฟ เอ ดี เอช ทู นะ ถ้าเทียบกับ คาร์โบไฮเดรตแล้วเนี่ย ได้ acetyl CoA แค่สองตัวแค่นั้นนะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยไขมันหนึ่งกรัมเนี่ยถึงจะให้พลังงานมากกว่าชาวบ้านเขาเยอะเลยนะครับ เรารู้ความรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันนะ อ่า จากข้อที่ หก นะครับเขาถามว่าในน้ำหนักที่เท่าเท่ากันเนี่ย เพราะเหตุใดลิปิดจึงให้พลังงานที่มากกว่าคาร์โบไฮเดรต โอเคครับ ก็นี่ไง ถ้าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยกลูโคสหนึ่งตัวคาร์บอนหกอะตอม จะให้อะซิทิลโคเอสองโมเลกุล ซึ่งอะซิทิลโคเอหนึ่งโมเลกุลจะเข้า Krebs ได้หนึ่งรอบ ทุกๆ Krebs เนี่ยก็จะให้ เอ ที พี ประมาณ สิบสอง Krebs เพราะฉะนั้นก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสี่ เอ ที พี นะ ต่อหนึ่ง acetyl CoA นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสาย fatty acid เนี่ย ยังไงมันจะต้องถูกตัดทีละสองนะ beta oxidation นะครับ นับ หนึ่ง สอง alpha beta ตัด นับ หนึ่ง สอง alpha beta ตัด โดยประมาณการแล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณแปด acetyl CoA ซึ่งแปด acetyl CoA เนี่ย ก็จะเข้า Krebs ได้ แปด รอบ เมื่อเข้า Krebs ได้ แปด รอบ ก็จะปลดปล่อย เอ ที พี ออกมามหาศาลเลยนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคาร์โบไฮเดรตถึงได้พลังงานไม่เท่าไขมันในจำนวนกรัมที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ต้องตอบ สี่ ครับ กรดไขมันเนี่ยนะสลายนะต้องถูกเปลี่ยน acetyl CoA นะได้มากกว่า เมื่อได้ acetyl CoA มากกว่า ก็ต้องเข้า Krebs ได้มากกว่านั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้กับสวนวันละข้อ สอง ข้อนะ สวัสดีครับ